อย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว พระพุทธเจ้า ทรงสอนไว้ว่า อย่าไปยึดติดกับของสิ่งใด ที่เป็นของชั่วครั้งชั่วคราวแม้กระทั่งชีวิตของเราก็ตามญาติโยมทั้งหลาย ไม่วันใดก็วันหนึ่งทุกคน ทุกอย่างก็ต้องคืนธรรมชาติหมด เพราะร่างกายของเราอาศัยเพียงแค่ธาตุขันธ์เท่านั้น ซึ่งประกอบด้วยธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลมและธาตุไฟ อาศัยท่านอยู่ ก็ขอให้ทุกคนได้นึกว่าเรานี้เนี่ยร่างกายของเรานี้เนี่ยเราเช่า ร่างกายของเราอาศัยธาตุขันธ์อยู่เพียงเท่านั้น ท้ายที่สุดก็เหลือแต่ดวงวิญญาณ ที่จะไปสู่ภพภูมิในข้างหน้า ส่วนร่างกายของเรา นั้นก็แปรสภาพกลับสลายคืนสู่ธรรมชาติ เหมือนที่เรา เหมือนท่านใดที่ได้ มาทำวัดเย็นทุกวันนะจะได้ท่อง บทพิจารณากาย6ขั้นตอนไม่อย่างนั้นท่านก็ลองเปิดหนังสือเล่มสีส้มดูหลักการชาวพุทธ เปิดไปที่หน้า บทพิจารณากาย6ขั้นตอนสิ่งนั้นแหละคือร่างกายคืนสู่ธรรมชาติ ตั้งแต่ข้อแรกที่บอกว่าหมดลมหายใจก็คือการเสียชีวิต ต่อไปก็ ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูกแล้วก็กระดูกสลายลงสู่ดินนี่ บ่งบอกถึงว่าร่างกายของเราเราเช่าท่านอยู่ สุดท้ายเหลือแต่วิญญาณ ดวงจิตสองอย่างเท่านี้ที่จะไปสู่ภพภูมิข้างหน้าและที่สำคัญก็คือคุณงามและความดีของเราที่จะไปสู่ภพภูมิกับเราด้วยส่วนร่างกายนั่นแหละท่านลองไปอ่านดู บทพิจารณากาย6ขั้นตอนเหลือเพียงเท่านั้นกลับคืนสู่สภาพ กลับคืนสู่ธรรมชาติหมด วิธีการของร่างกายของเราทุกคนเนี่ย เราต้องยอมรับความเป็นจริง ความจริงก็คือความจริงญาติโยม และไม่ควรไปยึดติดกับรูปขันธ์หรือสังขารในร่างกายนี้ ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ซึ่งแปลใจความว่ากล่าวโดยสรุปรวบยอดอุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ อุปทานคืออะไรอุปทานก็คือการที่เรานั้นเข้าไปยึดมั่น ขันธ์ห้าคืออะไรขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ถ้าหากเราเอาใจไปยึดมั่นมันก็จะทำให้เราเกิดความทุกข์ ดังนั้นหากอยากได้ความสุขและความสบายใจอย่างแท้จริงญาติโยมทั้งหลายไม่ต้องลงทุนอะไร เพียงแค่ท่านทั้งหลายรู้หลักธรรมในอริยสัจสี่ คือทุกข์ ก็คือ ความเกิดเป็นทุกข์สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์นิโรธคือความดับทุกข์และมรรคคือวิธีแห่งการดับทุกข์มรรคก็คือมรรคมีองค์แปดมีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกเป็นต้น นี่ก็คือที่พึ่งทางใจของญาติโยมและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการหมั่นระลึกพระรัตนตรัยและมีอริยสัจสี่ไว้ในใจ หมั่นระลึกรัตนตรัยก็กล่าวเบื้องต้นว่าพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าและสามารถกำจัดภัยได้จริงนี่ญาติโยม ฝากญาติโยมเอาไประลึกบ่อยๆย้ำๆซ้ำๆสิ่งนี้ ศักดิ์สิทธิ์กว่าสมเด็จหลายวัดเลยญาติโยมถ้าญาติโยมมีสิ่งนี้ไว้ในใจสมเด็จหรือพระอะไรก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าสิ่งนี้ก็ ฝากญาติโยมและสิ่งสุดท้ายในการเทศในวันนี้ก็อยากกล่าวเป็นบทกลอนไว้ว่า กราบพระพุทธสุดประเสริฐเลิศล้ำโลกไม่มีทุกข์ไม่มีโศกโลภโกรธหลง เป็นผู้ตื่นผู้รู้แจ้งด้วยพระองค์เป็นผู้ทรงปัญญาเหนือกว่าใครกราบพระธรรมตามคำสอนของพระศาสดาน้อมนำมาปฏิบัติด้วยเลื่อมใส หมั่นชำระกายวาจาและจิตใจจะทำให้ได้นำส่งสู่นิพพานกราบพระสงฆ์องค์สืบต่อพระศาสนา ทรงคุณค่ายิ่งใหญ่ในสงสารประพฤติดีประพฤติชอบตลอดกาลเป็นวงวานพุทธองค์พระทรงธรรมท้ายที่สุดแห่งการปาฐกถาธรรม ในวันพระในศีลนี้ ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย มาปกปักพิทักษ์รักษาญาติโยมทุกคนที่มาประชุม พร้อมกันณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้อันมีนามว่าวัดยางกวง ตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนมีสุขภาพ พลานามัยแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนจะคิดสิ่งหนึ่งประการใดแล้วไซอันเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยกุศลธรรมแล้วทั้งปวง ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จผลโดยทั่วกันเถิดดังอาตมาภาพได้ปาฐกถาธรรม หรือบรรยายธรรมมาก็เห็นสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร
สา ธุ อนุโมทามิ ปาฐกถาธรรมที่จบลงไปนั้นโดยสามเณรธนดลชัยงาม ลีลาการ แสดง ถือว่า เป็นเณรที่มีพรสวรรค์นะโยมนะ เจ้าวาดนี่น่าจะตกงานสักวันหนึ่ง เพราะว่าเทศดีกว่าเจ้าวาดอีกนะ นี่เณรนะโยมนะ เณรวัดยางโกนี่ เขาเทศเป็นธรรมดาแล้วนะเดี๋ยวนี้เขาเทศนี่โอ้โห นำสิ่งอันเป็นยอดแห่งธรรมให้กับโยมเห็นไหมปกติโยมจะได้ยินยังไงนะทำทานยังไงดีใช่ไหมรักษาศีลยังไงดีใช่ไหม ทอดผ้าป่าทอดกฐินเท่าไหร่ดีนะใช่ไหมล่ะ พระเณรวัดนี้เนี่ยโอ้โหเนี่ยเอาตรงๆเลยโยมเพราะว่ากลัวโยมมีความทุกข์ ก็เลยต้องบอกกันตรงๆเลยว่า เหตุแห่งทุกข์นั่นก็คือการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าใช่ไหมเหมือนที่ลูกเณรเทศ นะอริยสัจสี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเกิดมามีชีวิตบนโลกใบนี้ ถ้าใครบนโลกใบนี้เกิดมาแล้วไม่รู้อริยสัจสี่ รู้อื่นหมื่นแสนที่มีอยู่นั้นไม่เป็นประโยชน์เลยคุณโยมท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย พระธรรมที่ลูกเณรนำมาแสดงเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่มนุษย์เราเท่านั้นที่ชื่นชม แม้แต่เทวโลกพรหมโลกท่านก็ชื่นชมและอนุโมทนา ในบรรดารสพระธรรมทั้งปวงเนี่ย ธรรมที่เทวดารักที่สุดชอบที่สุด ก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะโยม ทำอะไรก็ตามที่แสดงให้เห็นถึงโทษของขันธ์ห้าแสดงให้เห็นถึงวิธีการปฏิบัติในอริยสัจสี่เนี่ยเทพพรหมเทวาเนี่ยหลงไหลหมดเลย ถ้าจะกล่าวย้อนไปในสมัยนั้นใช่ไหมเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม พระองค์แสดงธรรมกันแรกคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรวันนั้นนะไม่ใช่มีเพียงแค่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะ ที่เข้าถึงมรรคผล เทวดาพรหมเนี่ยหลายโกฏชั้นเลยจะบอกให้เขาฟังแล้วโอ้โหปีติแจ่มใส เพราะฉะนั้นอะไรเลยโยม ที่จะเป็นเครื่องปรับภพปรับภูมิ โยมคิดว่าอะไรที่จะทำให้เทวดาเลื่อนภพภูมิได้และโยมคิดว่าอะไรจะทำให้เราในฐานะมนุษย์ มีจิตใจที่สูงขึ้นไปได้ ยังจะมีอุปกรณ์ไหนอีกที่จะเสมอเท่า ธรรม ที่นำไปปฏิบัติจริงๆในชีวิต โดยเฉพาะอริยสัจสี่ เมื่อกี้ลูกเณรบอกว่าห้อยสมเด็จอะไรก็ตามก็ยังไม่เท่าห้อยพระธรรมไว้ในใจ การที่ญาติโยมท่านทั้งหลายระลึกในใจเนี่ยพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถเนี่ยนะ วิเศษเหลือเกิน มีอยู่คืนก่อนพระอาจารย์ รู้สึก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่รู้กลับมาจากที่ไหน อาการถ้าทางวิทยาศาสตร์ก็คือมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเส้นประสาท แต่ถ้าบ้านเราก็เรียกผีอำนะโยมเนาะ นอนพระอาจารย์นอนนะโยมนะนอนหลับตาไปแล้วนะมันครึ่งหลับครึ่งตื่น แต่พระอาจารย์สังเกตได้ว่า มันไม่ใช่ ว่าเราขยับไม่ได้แต่ก่อนที่มันจะขยับไม่ได้เนี่ย ขนลุกโยม นะมันขนมันลุกมันพองยังไงไม่ทราบได้นะแล้วก็สิ่งที่ผุดขึ้นมาในใจมันรู้เลยว่าอันนี้คือ อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เรากลัวมากนะกลัวมากแล้วก็ นะ ลืมได้แค่ตานะ ก็คือกรอกตาได้แต่ตัวนะขยับไม่ได้ พระอาจารย์เห็นเลยว่าตัวเองเนี่ยกลัวกลัวมากๆถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือ ผวานะโยมนะแล้วก็ คงจะ มีภาวะในใจ ที่มัน กลัวมากๆเนาะที่มันแสดงออกมาไม่ได้ ทีนี้ พระอาจารย์ก็ใช้วิธีใหม่วิธีที่พระอาจารย์แนะนำพวกเรา พอความกลัวมันเกิดขึ้นเนี่ยพระอาจารย์ก็ปึ้งขึ้นมาพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ เป็นการเรียกสติตัวเองก่อน แล้วก็มองไปตรงๆกับภาวะที่เป็นอยู่ว่านี่คือความกลัวความกลัวกำลังเกิดขึ้นกับจิตจิตกำลังมีความกลัวความกลัวกำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกความกลัวปรุงแต่งพระอาจารย์รู้สึกว่า ทักอารมณ์เนี่ยสักยังไม่ถึง4 รอบ ความกลัวที่มันเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ย มันคลายลงพร้อมกับภาวะที่มันรู้สึก ขยับไม่ได้เนี่ยมันคลายลงท่านทั้งหลาย เห็นไหมเพราะนั้นเวลาญาติโยมเนี่ยประสบพบเจอกับอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นขวัญผวาหรือว่าความกลัวความเกรง ความฟุ้งซ่าน ตลอดจนถึงความคิดทั้งหลายเนี่ยโยมไม่ต้องไปเบี่ยงอารมณ์ดูตรงๆแล้วก็ทักมันตรงๆไปเลยมันนี่คืออารมณ์อะไรทักไปตรงๆนะถ้ามันโกรธก็ทักอารมณ์โกรธถ้ามันเกลียดก็ทักอารมณ์เกลียดถ้ามันกลัวก็ทักอารมณ์กลัวอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นรู้เป็นเหตุ ดับเป็นผลจำให้ดีนะโยมนะท่องคาถานี้ไว้ให้ดี โยมอยากจะดับทุกข์อะไรก็ตามโยมจะต้องสร้างเหตุมันเสียก่อนคือรู้มัน รู้เป็นเหตุดับเป็นผล จำไว้นะอันนี้แหละคุณโยมทั้งหลายจะขึ้นเหนือล่องใต้จะไปที่ไหน โยมจะอยู่รอดปลอดภัยไม่ต้องกลัวผีสางนางไม้อะไรจะทำร้ายทำลายเราไม่ได้เลยเพราะเราเป็นนายของจิต แต่ถ้าเราเอาความกลัวนำเอาความผวานำเอาความเศร้านำเอาจิตที่ฟุ้งซ่านนำเนี่ยเอาอารมณ์เหนือสติเนี่ย อันนี้เนี่ยพวกเราก็จะเป็นทาสของพญามารเป็นทาสของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้เพราะฉะนั้นโยมอย่าไปเป็นทาสใครเอาใจทอดไปในพระรัตนตรัยมีปัญญาสัจจะความดีเป็นที่พึ่งของตนเอาละบัดนี้ เมื่อลูกเณรธนดลใจงามปาฐกถาธรรมเรียบร้อยก็จะได้ส่งเสริมกำลังใจจะได้ถวายนะในส่วนของนะการปาฐกถาได้เจริญพรคุณโยมทั้งหลายวันนี้วันอะไรครับเนี่ย วันนี้วันเสาร์ใครเกิดวันเสาร์โยม พระเณรรูปไหนโยมคนไหนเกิดวันเสาร์ไปยก กันมานะเอามาประเคนเร็ว มีไหมโยมไม่มีใครเกิดวันเสาร์เอาวันอาทิตย์มา มีไหม วันนี้ใครมาใหม่บ้างอ่ะ เอาคนมาใหม่นั่นแหละไปยกเทศมา แสดงว่าคนมาวัดเราน้อยมากนะโยมนะ ถามแต่ละวันแต่ละวันยังไม่มีเลย <laughs> ยกมาเลยจ้ะอนุโมทนา เอาพวกเราโมทนา จะได้น้อมถวาย ในส่วนของ การเทศ ก็มีจตุปัจจัย เครื่องบำรุงพระสงฆ์สามเณร พวกเราโมทนาด้วยกันนะสาธุการนะสาธุ อ้าวโยมตั้งใจรับพร ลูกเณรให้พรนะโยมตั้งใจรับพรพวกเรารับพรกันนะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัมปติอิจิตังปะทิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
สัพพิ ติโย วิวั
วิวัชชันตุสัพพะโร
ช
โค วินาศตุมาเต
เต
ภวั
ภวะ
ตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
พุทโธอะระหัง
พุทโธอะระหัง
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
พุทโธอะระหัง
พุทโธอะระหัง
กัมมะโตเมตัง
กัมมะโตเมตัง
กัมมะพันธนัง
กัมมะพันธ
ชีวิตตังให้ไปจุติ
ชีวิตตังให้ไปจุติ
ให้ทุกชีวิต
ให้ทุกชีวิต
ทุกจิตวิญญาณ
ทุกจิตวิญญาณ
จงไปผุดไปเกิด
จงไปผุดไปเกิด
ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ขออำนาจพระพุทธพระธรรม
จงบันดาลบุญ
จงบันดาล
ที่ข้าพเจ้าได้ระลึกพระรัตนตรัย
ที่ข้าพเจ้าได้ระลึกพระรัตนตรัย
และได้สั่งสมความดี
และได้สั่งสมความดี
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
นับแต่อดีต
นับแต่อดีต
มาจนถึงปัจจุบัน
มาจนถึงปัจจุบัน
ขออำนาจแห่งบุญทั้งปวงเหล่านั้น
ขออำนาจแห่งบุญทั้งปวง
จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้ามีความสุข
จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
ไม่มีเวร
ไม่มีเวร
ไม่มีภัย
ไม่มีภัย
อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ
อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ
ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล
ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน
คนเคยร่วมการงานกันทั้งหลาย
คนเคยร่วมการงาน
ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน
ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิ
ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
ด สาธุพร้อมกันกราบลาพระรัตนตรัยจะได้ร่วมเวียนเทียนเป็นลำดับ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้ากราบ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้ากราบ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้ากราบ รัตนตเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต ขมามิพันเต อัญชลี วันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอัญชลี ต่อไปพวกเราทุกคนจะได้ร่วมกันเวียนเทียนเจริญพรพวกเรา ลุกขึ้นนะเก็บหนังสือให้เรียบร้อยปิดพัดลมให้เรียบร้อยเก็บอาสนะให้เรียบร้อยที่ไหนมีขยะเก็บให้เรียบร้อย แล้วไปร่วมกันต่อแถวสามารถร่วมบุญชำระหนี้สงฆ์ได้นะโยมนะ ใครจะบูชาดอกไม้นะ เอาดอกไม้คนละหนึ่งดอกนะ เอาดอกไม้คนละหนึ่งดอกร่วมบุญได้ที่ตู้บริจาคนะแล้วแต่ศรัทธาของญาติโยมแล้วต่อแถวนะครับจะได้ร่วมกันเวียนเทียนเป็นลำดับ
แปดอ่ำแดงเลย
อ้าวตั้งแถว ประนมมือสวยๆ ที่เราเวียนเทียนก็เพื่อรำลึกถึง พระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือรำลึกถึงความบริสุทธิ์ของพระองค์ รำลึกถึงพระปัญญาอันยิ่ง หาบุคคลใดในสากลจักรวาลนี้เทียบไม่ได้ รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของท่าน ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเนี่ยอริยสัจสี่เนี่ยพวกเราไม่รู้แน่ และถ้ามนุษย์ไม่รู้อริยสัจสี่ไม่มีทางที่จะพ้นจากวัฏสงสารนี้ได้ เพราะฉะนั้นนับว่าเป็นบุญอันยิ่งของพวกเราท่านทั้งหลายนะ เอาดอกไม้มาให้อาจารย์ด้วยจ้ะ โมทนา พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชวันโต
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญญวันโต
มหาปัญญวันโต
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห ติโรกนาถัง
ติโรกนา
อภิปูชยามิ
อภิปูชยา
ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า
ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า
จงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ระลึกถึงพระพุทธเจ้า
ระลึกถึงพระพุทธเจ้า
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
กำจัดภัยได้จริง
กำจัดภัยได้จริง
ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
พระพุทธคือปัญญา
พระพุทธคือปัญญา
พระธรรมคือความจริง
พระธรรมคือความ
พระสงฆ์คือความดี เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่ง
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมนกะเลศมัน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคี บพันพัว สุว คนทกรรมจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาลาโอ คากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธาจากสุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจ หยาบสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบา บำเพ็ญบุญ ข้า ขอ ประนม น้อม ศีลกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนานนิรันดร